วันนี้มาอยู่ที่พระราม3ซอย 16 นะครับ มาหลังฝนตกพอดีเลย ที่ผมมาในตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2เองคุณผู้ชม แต่บอกเลยว่าร้านที่เราจะมาเนี่ยของหมดแล้ว เหลือให้กินเป็นชามๆเอง ขายดีมากๆเลย มีรีวิวกันก็เยอะ วันนี้ก็เลยแวะมาชิมนะครับ เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดอร่อย รสชาติดีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจ
สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่า ปลอดภัย ใช้ได้นานกว่า
อ้าวอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับ มาร้านนี้ผมมาผิดเวลาหมดแล้ว หมดจริง ๆ ด้วย ใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายค่ะ
คุณปายเจ้าของร้าน
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจ๋พระราม3ค่ะ
เจ๊โจนี่แกเป็นใครแกเป็นนักเลงพระราม3ได้ยังไง
ความหมายคล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นชื่อที่ซินแสตั้งให้ร้านค่ะค่ะ
ไม่มีชื่อใคร
ไม่มีชื่อใครเลยค่ะ ไม่ใช่ชื่อหนูด้วยค่ะ
อ๋อเหรอกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ก็เปิดมาค่ะ ตั้งแต่รุ่นปาแล้วก็รวมแล้ว28 ปีแล้วค่ะ
สูตรร้านนี่ของใคร
สูตรร้านเนี่ยเป็นของตั้งแต่รุ่นป๊าเลยค่ะ
รุ่นป้าเลยเมื่อก่อนป้าขายตรงไหน
ใช่ แต่ก่อนป๊าขายอยู่ตรงปากซอยวัดจันนอกค่ะเป็นรถเข็นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขยิบมาอยู่ตรงปากซอย16แล้วก็มาเป็นปากซอย14ค่ะก็อยู่ตรงนี้ได้ประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีผมมานี่หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยที่เขาอุตส่าห์ช่วยเอาเป็ดพะโล้ที่ของใช้วันอื่นมาแขวนวันนี้ให้คนมากินเยอะช่ว
ค่ะ ช่วงเที่ยงค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ค่ะคนก็จะเยอะหน่อยค่ะ
งเที่ยงใช่ไหม คนก็จะเยอะที่นี่มีอะไรขายบ้าง
ตัวเด่นเลยนะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ค่ะมีข้าวหน้าเป็ดนะคะแล้วก็จะมีพวกอะไหล่เครื่องในค่ะอย่างเช่นพวกไส้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ลูกค้ามาเราต้องสั่งก็คือเลือดเป็ดค่ะเลือดของเรานิ่มมากค่ะ
เลือดเป็ด ใช่ไหมสิ่งที่ผมชอบร้านนี้คือเลยคุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยร้อนๆตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เนี่ยแม้กระทั่งอะไหล่เป็ดก็อุ่นตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ่นตลอดค่ะ
เขาใช้กระทะแดงอุ่นคุณผู้ชมอุ่นตลอดเพราะฉะนั้นคุณมาทานที่นี่คุณไม่ต้องกลัวเนื้อเป็ดน่องเป็ดขาเป็ดปีกเป็ดอะไรเขาจะอุ่นให้ร้อนๆไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปในเขาเรียกอะไรนะถาดสแตนเลส
ใช่ใส่ถาดให้ค่ะ
ใช่ไหม อุ่นร้อนตลอดดีมากเลยแต่ว่าเห็นบอกว่าที่เด่นที่สุดเลยคือร้านคือมีน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มของเรารสเด็ดค่ะมีเคล็ดลับสูตรพิเศษค่ะ
คือ
ก็คือเป็นน้ำจิ้ม5รสค่ะ
ไม่พอผมได้ยินเมนูหนึ่งน่ารักมากอะไรนะอะไรมั่วๆนะ
อ๋อเป็ดมั่วซั่วค่ะก็คือสำหรับคนที่อยากทานเป็ดเครื่องในหลายๆอย่างอยากทานทุกอย่างแต่ว่าถ้าจะสั่งมาเยอะๆทานไม่หมดเราเลยทำมาเป็นเป็ดมั่วซั่วค่ะครบเลยค่ะก็จะมีเป็ดมีปีกมีขามีเครื่องในหัวใจตับกึ๋นไส้คือใครอยากกินอะไรสั่งได้เลยค่ะ
ร้านนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่60บาทค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว 60
ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะข้าวหน้าเป็ด60ค่ะ
เกาเหลา
เกาเหลา70ค่ะ
70มั่วซั่ว
มั่วซั่วอยู่ที่150ค่ะ
150 แล้วมีเป็นหม้อไฟอะไรไหม
ค่ะ มีค่ะ มีเป็นหม้อไฟค่ะ ก็จะรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งค่ะ เป็นสูตรเด็ดของร้านเหมือนกันใส่พริกเผาค่ะสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดๆค่ะ
เอาละ ร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิด8โมงเช้าค่ะ ปิดตอน2ทุ่มวันเสาร์ปิด1ทุ่มค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ปิดตอน5โมงเย็นค่ะ
จริงๆเขาเปิดทุกวันแหละแต่ว่าต่างกันที่เวลาปิด
ค่ะ ใช่ต่างที่เวลาปิดค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะเราก็อาจจะขอปิดเร็วนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ร้านนะคะปิดทุกวันที่16ของเดือนค่
เดี๋ยวไปชิมกันดูครับวันนี้ขอบคุณคุณปายมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ผมมาจริงๆหมดแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้เขาทำให้พิเศษโดยเฉพาะเลยถ้าปกติคุณผู้ชมมาเนี่ยก็มีข้าวหน้าเป็ดย่างมีกุ้ยช่ายหมูแดงก็มีอะไรเงี้ยสั่งได้แต่มันหมดแล้วอ่ะนี่ฮะนี่เป็นเป็ดพะโล้ของร้านเขาบางคนบอกอ้าวก็เป็ดพะโล้เหมือนทั่วไปหรือเปล่าไม่เหมือนร้านนี้เขามีเอกลักษณ์นี่อย่างงี้เป็ดมั่วซั่วรวมทุกๆอย่างที่คุณอยากได้นะปีกข้อคอขาไส้กลืนเลือดอะไรก็แล้วแต่บอกก็ได้อย่างเลือดเป็ดเนี่ย60 บาทคุณผู้ชม แล้วก็บอกเลือดร้านเขาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลย นิ่มนุ่มลื่นนะลองเลยไหม โอ้ย ตักเพิ่มอ่ะ เลือดดีมากร้านนี้ โอ้แล้วนี่น้ำจิ้ม5 รส นี่ เนื้อเป็ดนี่เนื้อเป็ด โอ้โหนี่ผมขอข้าวเขามานิดนึงเพราะมันต้องกินกับข้าวเนี่ยมันถึงอร่อยนิดๆแต่ เป็ดนุ่ม ดี นี่หน้าหมดเร็ว ไส้เป็ดฮะ อันนี้ทำไม่เป็นไม่อร่อยเลยนะ แล้วไส้เป็ดไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเขานี่อย่างนี้พรมๆลงไปหน่อย ไส้ดีเป็ดเด่น เลือดงาม โอ้ นี่ตอนนี้ฮะเขาจะเป็นหม้อดิน ใส่น้ำพริกเผาด้วยเห็นไหมไม่เหมือนเจ้าอื่น โห ปีกเป็ดนี่ยุ่ยเลยนะยุ่ยเลย อย่าเรียกว่าเปื่อยดีกว่า ผมว่าเข้าปากไปเนี่ยนะ ลูดปื๊ดเหลือแต่กระดูก เปื่อยมากดึงสลักออกมาได้เลย ดีมาก โอ้โหนี่เป็ดมั่วซั่ว ทุกอย่างมันเปื่อยยุ่ยไปหมดเลย โอ้โหดู นะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะ เลือดเป็ด อย่าพลาด ผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปติดสติกเกอร์ให้เขาดีกว่า นะฮะ ติดไว้เลยหน้าตู้ตี๋อ้วนมาชิมแล้วแล้วใครที่ชอบกินน่องเป็ดดูน่องเป็ดร้านนี้นี่คุณดู โอ้โหใหญ่มาก นะเขามีนะบะหมี่ จัดการให้เลย นี่บะหมี่ ร้านนี้แวะมาพระราม3แค่นี้เอง น้ำจิ้มก็ดี โอ้ยผม แจ่มมาก เลือดดีมาก วันนี้ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจ๋มากคุณผู้ชมอยากจะมาทานร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ตรงถนนพระราม3ค่ะซอย14ค่ะร้านนะคะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเปิด8โมงเช้าปิดตอน2ทุ่มค่ะวันเสาร์เปิด8โมงเช้าปิด1ทุ่มแล้ววันอาทิตย์ปิด5โมงเย็นค่ะ
แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมกระทะแดงฮานาบิชิครับใช้ทนใช้นานหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับแล้วก็ทางออนไลน์ฮานาบิชิอยู่คู่คนไทยมากว่า30 ปีใช้ดีครับร้านนี้เขาก็ใช้อุ่นอะไหล่เป็ดเรามอบให้เลย1เครื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปอร่อยกันที่ไหนติดตามด้วยนะครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ